สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้ว ข่าวด่วน อี พี นี้ก็ขออนุญาตหลวงปู่ลิ้นเด้อ ขออนุญาตขออนุญาตบัตรคำเด้อ อี พี นี้จะก็จะมาเล่าประวัติของหลวงปู่ลิ้น เท่าที่ผมได้ลงพื้นที่อยู่พื้นที่ ได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่ คือยายอุ่น แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่นมีหลายคน ชาวบ้าน อ่า <coughs> ประวัติของหลวงปู่ลิ้นเนี่ยนะครับ ท่านได้เดินธุดงค์มาอยู่ที่นี่นะครับนานนะครับ หลายปีแล้วที่ผมฟังมานะ ท่านได้เดินธุดงค์มาแล้วก็มาจำวัดอยู่ที่วัดถ้ำผาแอด แห่งนี้นะพี่ครับ ก็อยู่ปฏิบัติธรรมถือศีลนะครับสี่เนาะจนชาวบ้านช่องเริ่มศรัทธาเริ่มใส่ศรัทธาในตัวของท่าน ในบารมีของหลวงปู่นะครับ ในบารมีของหลวงปู่นะ เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมากๆนะครับ ทุกวันพระทุกวันอะไรนะครับ ชาวบ้านก็จะขึ้นไป ขึ้นไปฟังเทศน์ฟังธรรม ท่านเป็นพระสายเมตตา เป็นพระที่มีวิชาอาคมนะครับที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันมาเล่าให้ฟังกันในช่วงนั้นนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำไม่ดีอย่างเงี้ยจะไม่กล้าไม่กล้าเข้าใกล้หลวงปู่ แล้วก็จะไม่กล้าเข้าเข้าไปในในบริเวณที่หลวงปู่อยู่นะครับสี่หลวงปู่สามารถอ่านจิตคนได้นะครับ สามารถอ่านอ่านจิตของคนได้นะครับ ใช้ญาณอ่านจิตของคนได้นี้จากที่ผมได้ฟังมานะครับ ได้ฟังจากคุณยายยายอุ่น แล้วก็ชาวบ้านที่นั่นเล่าให้ฟัง เป็นพระที่เมตตา เป็นพระที่มีความเมตตาสูง แล้วก็เป็นพระเป็นพระที่ที่ชาวบ้านแถวนั้นนะศรัทธามากๆนะครับศรัทธามากๆ แล้วก็เคารพมากๆเลยนะครับอ่าอย่างยายอุ่นเนี่ยก็จะเหมือนเป็นศิษย์ท่านนะครับพวกยายอุ่นพวกแดดเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ชาวบ้านหลายคนนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ครับจำชื่อไม่ได้ไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ประวัติที่ผมได้ฟังมาคือท่านเป็นคนที่อ่านคิดคนได้ แล้วก็รู้ว่าใครคิดอะไรหรือว่าคิดอะไรนะครับ เพราะว่าท่านมีญาณของท่านนะครับ พระอาจารย์พระอาจารย์ผลก็เคยเล่าให้ฟังนะครับ นานแล้วผมจำไม่ค่อยได้นะสี่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดดีทำดีอ่ะท่านก็จะมองออกนะนะครับ ส่วนใครที่คิดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ย จะไม่กล้าเข้าใกล้เลย เพราะฉะนั้นผมเลยมานั่งคิดว่า ถ้าพ่อพระเอกเป็นคนทำอ่ะ เขาจะกล้ากลับมาเหรอ กล้ากลับมาขอพรเหรอ เอฟ ซี เชื่อไหม เขาจะกล้ากลับมาขอพรนะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะ นะครับคนที่ทำไม่ดีจะไม่กล้าเข้าใกล้ นะครับจะไม่กล้าเข้าใกล้ท่านเลย เพราะฉะนั้น ถ้าพ่อพระเอกหรือคนส่งพระเป็นคนทำ จะไม่กล้าเข้ามา ครับขึ้นไปขอพรหลายครั้งนะ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวหลายครั้งด้วย ขึ้นไปกราบขึ้นไป ขอพรขออะไรต่างๆนานาล่าสุดก็ขึ้นไปเห็นไหมครับ แต่ก็มีคนหนึ่งที่ไม่กล้าขึ้นเลย คือคือดำแซะ ไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่กล้า ที่จะไป ขึ้นไปหาท่านขึ้นไปกราบท่าน นะครับ ไหลพระนครมันก็ท้าอยู่ทำไมไม่ขึ้นไปล่ะ นะครับที่ไม่ไม่กล้าขึ้นไปเพราะว่าทำอะไรผิดไว้หรือเปล่าเลยไม่กล้าขึ้นไป จริงปะ ไม่คือไม่กล้าขึ้นไปนี่ทำอะไรผิดไว้หรือเปล่า ครับเลยกลัว เลยกลัวความผิด เลยกลัวความผิดของตัวเองหรือเปล่า นะครับเลยไม่กล้าขึ้นไป นะครับ หรือโกหกเยอะโกหกไว้เยอะเลยไม่กล้าขึ้นไปขอพร นะครับคนโกหกมักจะไม่กล้าขึ้นไปขอพรนะครับ นะคนต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับถึงกล้าขึ้นไป แต่ถ้าคนพวกโกหกพวกปิ้นป้อนอะไรพวกนี้ ผมเชื่อว่าไม่กล้าขึ้นไปหรอกครับ เพราะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ท่านท่าน ท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านอยู่ทุกคนอยู่มาดูข่าวมาห้าปีอะ เห็นดำขึ้นไปอีกครั้งครับ เห็นขึ้นไหมครับขึ้นไหม ไม่ขึ้น เห็นไหมครับไม่กล้าขึ้น กล้าขึ้นที่ไหนล่ะ ไม่กล้าเข้าใกล้เลยอ่ะเอาไว้ง่ายคือไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้า ไม่กล้าขึ้นไป อยู่ใกล้ ข้างบนบนวัดเลยดีกว่าแม้กระทั่งอัฐิลูกตัวเองอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงตีนภูอ่ะ ตรงอยู่ตรงก่อนถึงศาลา นะถ้าเข้ามาวัดอยู่ซ้ายมือ ก่อนถึงโค้งอ่ะ ยังไม่กล้าเข้าเลย ลองคิดเอาเองแค่นี้พอ นะ ลองคิดเอาเองทุกคนลองทุกท่านลองคิดเอาเองกัน ไม่เคยคิดที่จะไปฝาดถู เอาน้ำเอาขนมไปให้ เอาข้าวเอาปลาไปให้ ในวันพระใหญ่ก็แล้วจะไปวันวันเกิดเนี่ยแค่วันเกิดเนี่ย หรือวันครบรอบเนี่ยถ้า เอฟ ซี ไม่โอนตังค์ให้หรือว่าอะไรก็ไม่ไป นะครับไม่ไปเลย นะครับ นะไม่ไป ต้องไปที่มีประเด็น อย่างรอบที่แล้วเนี่ยศาลชั้นต้นตัดสินน่ะถึงไป เพราะว่าเพราะสื่อ อะไรปะอืมเพราะสื่อ วันนั้นที่หลายๆช่องที่ออกไปจากนางเนี่ย คือศาลตัดสินน่ะต้องรีบกลับมาบ้านก่อน นี่นี่อะไรครับศาลตัดสินปุ๊บไปนั่งกินข้าวปาร์ตี้กันเอาอะไรกัน นั่งดื่มกันนั่งอะไรกันซึ่งเป็น F เอฟ ซี ที่ยูทูบเบอร์ไม่พอใจ คุณต้องกลับมาบ้านก่อน กลับมาหาน้องก่อนถูกต้องไหมครับ ทีนี้อะไรครับนูน ไปนั่งฉลองนูนกัน มันสมควรไหมครับ นี่นะครับ นางถึงไม่ค่อยกล้าเข้าวัด เพราะนางจิตใจนางทำผิดไว้เยอะโกหกไว้เยอะ นะครับ หลวงปู่ไม่ชอบคนโกหก หลวงปู่ท่านมีศีลธรรม มีศีลมีธรรม มีความเมตตา ท่านไม่เมตตาคนโกหกหรอกครับ นะ สังเกตเลยว่านางไม่ขึ้นเขานางไม่ขึ้นเลย แต่ทำไมไอ้คนส่งพระไปอ่ะ ลองคิดเอาให้พอ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะครับส่วนประวัติลึกๆเนี่ยลองไปศึกษากันดูก็น่าจะมีอยู่ใน Google นะมั้ง น่าจะมีกันอยู่นะครับพวก เอฟ ซี แต่นี้ผมได้ยินจากชาวบ้านมานะได้ยินจากปากชาวบ้านมาว่าท่านเป็นพระที่มีมีมีวิชาอาคมแล้วก็ อ่า อ่านจิตคนได้ นะครับที่ท่านทราบมาก็เท่านี้ ก็ขออนุญาตหลวงปู่ด้วยครับ ไม่ได้สบประมาทพลักพลังเด้อปู่เด้อขออนุญาตบัตรคำนะครับ มาเล่าให้ฟังเฉย